ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทักทาย บรรยากาศ ออกหนาวนิดๆคืนนี้อากาศดีมากนะครับ วันนี้เรามาทักทาย กับวันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2569 นะครับ เรามาไลฟ์สด ทักทายกันทุกค่ำคืน ช่วงที่ ว่างๆนะครับ ไม่ติดภารกิจ วันนี้ก็มีเคสข่าวนิดๆหน่อยๆนะครับก็สามารถติดตาม ได้แล้วนะฮะทางช่องบก.พรชัย สังดวงยาง Channel หรือว่าจะเป็นเพจ สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวนะครับ หรือว่าสำนักข่าวเสือและจอกเลศูนย์ข่าวภาคใต้นะครับ การไลฟ์สด เป็นการ ได้พูดคุยทักทาย กับ FC หรือว่าผู้ติดตาม กับทีมงาน ทีมข่าวของเรากันอยู่นะครับ เสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับใครเข้ามาแล้วก็ ทักเข้ามาหน่อยนะครับ ส่วน ข่าวเกี่ยวกับงานประเพณีก็เดือนหน้ากุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็มี จองคิวเข้ามาแล้ว เกี่ยวกับ งานบุญนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันบ้าง อำเภอไหนจังหวัดอะไรก็ ฝากติดตามทาง Facebook บก.พรชัย สังดวงยางหรือว่า ทางเพจนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่า ใกล้ๆ 2 ทุ่มแล้วหรือเปล่า ใครที่ ยังไม่เข้ามาชมช่วงไลฟ์สดก็ เข้ามาดูย้อนหลังได้นะครับ การไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ก็ สมมติจะไลฟ์ห้องสตูหรือว่าไลฟ์อยู่ที่บ้าน จะปลอดภัยกว่านะครับ ในเรื่องของ ลิขสิทธิ์เพลงต่างๆเวลา เราจะไลฟ์ ในงานกิจกรรมต่างๆก็มีเสียงเพลงเข้ามา อยู่ในคลิปทำให้ คลิปเสียงในเรื่องของลิขสิทธิ์ก็เลยถือโอกาสไลฟ์ ที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน นะครับ เราต้องเคารพในเรื่องของกฎชุมชนกันด้วยนะครับจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook อะไรต่างๆทักทายครับที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อแจ้งเตือน ในทุกข่าวสารนะครับ วันนี้อากาศแล้งดีนะคืนนี้ ชาวสวนยางพาราคงเฮ ได้กรีดยางกันอย่างแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็น วิถีชีวิตคนบ้านๆ ต่อยอดกันมาอย่างยาวนาน รุ่นปู่ รุ่นย่ารุ่นหลาน ที่ทำสวนยางพาราที่บ้านก็ทำสวนยางพารานะครับ ช่วงนี้ก็ กิจกรรมต่างๆก็พอมีบ้างนะฮะ ส่วนมากก็จะไปถ่ายทำเป็นเคสข่าวใหญ่ๆ นะครับ ทอดผ้าป่าสามัคคีกิจกรรมที่ใหญ่ๆงานประจำปีที่มีการเปิดงาน ที่มีคนเยอะๆเป็นหมื่นนะครับมีนางรำมีการแห่ ก็ต้องสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวทีวีออนไลน์กันเลยนะครับ หรือว่าสำนักข่าวสรัฐเจาะข่าวเด็ด ส่วนมากเคสแบบนี้ก็ส่วนมาก ทางเจ้าภาพจะโทรมา confirm ให้ผมไปเพราะเรา <coughs> การถ่ายทำ จะเน้นในเรื่องของคุณภาพนะฮะ ในการเก็บภาพก็เก็บแบบ ทุกมุม นะฮะ ทุกละเอียดต่างๆจะเป็นการเดินแห่ การเปิดงานอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องเน้นในเรื่องของฝีมือกันนิดหนึ่ง ทำเคสใหญ่ๆก็ต้องใช้ฝีมือในเรื่องของการ ถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อ ส่วนมากเขตเล็กๆไม่ค่อยได้ไปนะครับไม่ค่อยได้ทำ ส่วนมากจะ สมาชิกผู้สื่อข่าวประจำอำเภอประจำ จังหวัดก็จะ ถ่ายส่งมาให้นะครับ คิวตอนนี้ก็เริ่มยาวจนถึงเมษากันแล้วนะครับ บางสถานที่ มีกิจกรรมทอดผ้าป่าหรือว่าเกี่ยวกับ กิจกรรม เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เข้าปริวาสกรรมอะไรประมาณนี้ก็ เริ่มจะมีนะฮะ ช่วงนี้ก็จะลุยในเรื่องของ ข่าวการเมืองนะครับหลักๆเพราะว่าต่อเนื่องกันตั้งแต่ เลือกตั้ง นายก อบต.ก็สมาชิกอบต.เพิ่ง ผ่านไปหมาดๆใกล้จะถึงก็ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ก็มีการเลือกตั้งสสระดับชาติหรือว่าสสเขตนะครับ ทุกท่านประชาชนคนที่มีสิทธิ์ เลือกตั้งก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กันเยอะๆนะครับชอบเบอร์ไหนพรรคไหนก็กาเบอร์นั้น เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับเสียงชัดหรือเปล่า ไลฟ์ก็ไลฟ์พอประมาณ 10 นาที 20 นาทีพอประมาณเพื่อจะได้ทักทาย FC แฟนคลับนะครับเรามานั่ง เล่า ข่าวนะครับ หรือว่าพูดคุยทักทายตามภาษา แฟนคลับ FC นะครับ แบบคนบ้านๆนะฮะ ส่วนซิงเกิลนะฮะเพลงใหม่ก็ตอนนี้กำลังทำดนตรีกันอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวต้องรอ อีกหลายวันแล้วก็ พร้อมเมื่อไรจะเดินทางไปกทม.เข้าห้องบันทึกแผ่นเสียงเมื่อไหร่ ก็ฝากติดตามชมทางเพจ ต่างๆกันได้นะครับ กับค่ายวินัยพิมุขมิวสิกโน้นนะฮะ อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็น อีกค่ายหนึ่งนะฮะ ก่อนหน้านั้นก็ผมอยู่ค่ายยักษ์ใหญ่ที่กทม.พอหลังก็หมดสัญญาก็เลยไปร้องกับ ค่ายวินัยพิมุขมิวสิกก็ได้ออกอัลบั้มไปชุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ซิงเกิลที่ จะทำก็เป็นซิงเกิลที่13ก็มีงานเพลงขอพรหลวงปู่จาด เธอไม่ใช่คนที่ฉันรักแล้วหนุ่มนครรักษานครปฐม สาวเมืองปราจีนนะครับ แล้วก็สาวอสม เพลงผู้ใหญ่บ้าน โอ้หลายเพลง <laughs> แทบจะจำไม่ได้ถ้ารวมทั้งหมดก็ โหลนึงพอดีนะครับ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกๆก็รวมแล้วประมาณ12ชุดนะครับ ก็คนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับ ซึ่งอยู่วงการมานานนะครับ20เกือบ30ปีนะครับ คู่ขนานกับ เป็นสื่อมวลชน ตั้งแต่ ตอนนั้นเป็นสื่อมวลชนใหม่ๆก็ตั้งแต่คอลัมน์600 บาท เป็นนสพ.หนังสือพิมพ์นะครับ ก็เรามีกัน สองรูปแบบรูปแบบก็สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวในเรื่องของข่าวแล้วก็ แหลงข่าว เรื่องข่าวเล่าเรื่องกับสาวเรโนอันนั้นอีกเคสหนึ่งนะจะไม่ค่อยได้ทำ ก็มีการลงพื้นที่ ไปกิจกรรมต่างๆเรื่องเก่าเอามาเล่า อะไรประมาณนี้ก็ ใครอยากจะ ประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆแหล่ง ท่องเที่ยว อะไรต่างๆนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0625747133 แล้วก็ 07791922 เป็นเบอร์สำนักงานนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับบางครั้งบางโอกาสก็ ไม่ตรงเวลา บางครั้งก็ ทุ่มกว่า หรือว่า2 ทุ่มกว่า เพราะว่า บางที ไปทำธุระส่วนตัวบ้างไปทำข่าวบ้างก็กลับมา ถึงบ้านก็ ใกล้มืดอย่างอาบน้ำกินข้าวอะไรพร้อมเสร็จ ก็อาจจะช้าไปหน่อยต้องขออภัยนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC นะครับเพื่อนๆที่ ติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันนะครับรู้สึกว่าช่วงไลฟ์สด เพื่อนๆก็เข้ามาชมมาดู กันเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวก็จะมี เคสข่าว ประจำท้องถิ่นอะไรต่างๆก็ออกมาเล่า สู่กันฟังครับ ประชาสัมพันธ์ งานฌาปนกิจ หรือว่า งานบุญงาน กิจกรรมต่างๆนะครับ ใครอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ก็ส่งข้อความเข้ามาได้ประกาศให้ฟรีนะครับ หรือว่าได้นั่งเล่าข่าว คือ จะได้แปลกๆ เพราะว่าถ้าไม่มี รูปแบบเคสข่าวก็จะเดิมๆนะฮะเป็นเรื่องเดิมๆ เมื่อก่อนก็เคสตอนแรกๆก็จะเป็นผู้ประกาศข่าวเองตอนนั้นออกช่องทีวีนะครับ พักหลังก็ มีผู้ประกาศข่าวประจำช่องก็ เลยอยู่เบื้องหลัง เป็นผู้ผลิตตัดต่ออะไรต่างๆนะครับ ใครเข้ามาบ้าง ทักเข้ามานิดหนึ่งนะครับ สุขหลายท่านแล้ว ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ดาวน์โหลดเป็นคืนๆเดี๋ยวเวลาผมลงไลฟ์ ประมาณพรุ่งนี้นะครับ 8-9 โมงถึงจะ อัปโหลดเสร็จนะครับแต่ว่า ส่วนคลิปดูได้นะครับเปิดดูได้ วันนี้ก็มีเคส เล็กนิดๆนะฮะก็เข้าไปดูได้นะครับลงใหม่ล่าสุดก็ประมาณ เที่ยง ประมาณเกือบเที่ยง เป็นเคสประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ ปรับปรุงถนนหนทางนะครับ เขตพื้นที่ตำบลบ้านเสด็จ หมู่ที่5ซอยค่าย514กับทางเทศบาล ทางกองช่างก็ได้เข้ามา ปรับปรุง นะครับ เพื่อจะ พี่น้องชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนก็ได้สะดวกขึ้น ในการขับขี่นะครับ ก็ลงประชาสัมพันธ์ให้นิดหนึ่ง เดี๋ยววันที่3ที่จะถึงก็ มีเคสข่าวที่ ทีมงานได้ประสานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ไหนก็ ฝากติดตามกันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเคสประชุม อะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวหุบไว้ก่อนให้ถึงเวลาก่อนนะครับ ส่วนมากเคสใหญ่ๆ ก็ สมมติจะได้ไปถ่ายทำอยู่ต่อเนื่องตลอด เพราะเราไปกันทุกอำเภอ แล้วก็ไม่เฉพาะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรายังจังหวัดกระบี่นครนะครับ ภูเก็ต ชุมพรเราก็ไปหลายพื้นที่เพราะว่า ของเราจะกว้างเพราะว่าเป็น สำนักข่าวส่วนกลางจากกทมนะครับ เราก็มีสมาชิกผู้สื่อข่าว ทั่วประเทศแล้วก็โดยเฉพาะภาคใต้นะครับ ไม่ระบุว่า เรา จะต้องอยู่ในสุราษฎร์ธานียังต้องไป แถวนอกด้วยนะครับ ส่วน ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็จะเปิดศูนย์ จะมีหัวหน้าศูนย์ข่าวประจำจังหวัด นะครับแต่ละจังหวัด ก็เปิดศูนย์ไว้ หลายศูนย์ด้วยกันนะฮะ ก็ น่าจะพอประมาณนะครับถือว่าได้มาทักทายพูดคุยกันแต่ละวัน ครับ ก็ บางครั้งโอกาสก็ ไม่ค่อยมีเรื่องมาคุยมา <laughs> ให้ FC ได้ฟังกันเยอะมากเพราะว่า เดี๋ยวต้องอดใจรอสักเรื่องเพราะว่า เดี๋ยวก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ อะไรต่างๆก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่งจะไลฟ์สดประมาณสัก รวมแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะ 4-5 วัน 5 วันนะที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube นะครับ ก็คืนนี้เรามา พูดคุยทักทายกันพอประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆก็แล้วกันที่ กดติดตามแล้วก็ เข้ามาชมเข้ามา ฟังนะครับ ในเรื่องของเคสข่าวหรือว่ามีการพูดคุยทักทายกัน นะครับ ก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยเร็วๆนี้นะครับในนาม ศิลปินผมพรชัยเมืองสุราษฎร์เป็นชื่อนามศิลปินแล้วก็ ชื่อ จริงก็ พรชัยสังดวงยางหรือว่าบก.พรชัยสังดวงยางนะครับวันนี้ก็ เรา มาทักทายกันพอประมาณนี้ขอ อนุญาต ลงไลฟ์นะครับ สวัสดีครับ